ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ วันนี้ผมก็เอาเหรียญ KUB มาอัปเดตกันนะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ลงไปก่อนหน้านี้สองคลิปนะครับ ก็ถ้าใครที่ติดตามก็มาดูกันต่อเลยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปไล่ดูสองคลิปนั้นก่อนนะครับ ถึงจะมาเข้าใจคลิปนี้นะครับ อ่า คลิปนี้นะครับ ราคาล่าสุดก็ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ ที่ยังรับอยู่นะครับ ถามผมว่ามันจะเอาตรงนี้อยู่ไหม สามสี่ แท่งยังไม่หลุดลงมา ผมมองว่าหลุดนะครับ เพราะว่ามันต่ำลงเรื่อยๆตาม ถ้าถ้าเทียบกับเหรียญที่ผมเคยดูมานะครับ เหรียญกระดานนอกนะครับ สไตล์นี้ลงหลุดหมดเลยนะครับ ยังไม่ขึ้นนะครับ อ่าเนี่ยครับ จะหลุดลงมาเรื่อยๆครับ ถามว่าหลุดไปถึงไหนนะครับ ตามเส้นนี้เลยครับ เส้นนี้ดูแข็งแรงนะครับ โซนนี้นะครับ ก็ผมมองไว้ว่าต่ำสุดในในแถบนี้ก็แถว สี่ร้อยสี่สิบหก ถึง สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ เป็นโซนแนวรับได้นะครับ พอมันอัพขึ้นมาแล้ว เพราะว่าต่ำกว่านี้มันได้ลงมาแล้วครับ ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ ที่ลงมานะครับ ก็หลังจากที่ขึ้นไป ห้าร้อยแปดสิบ วันนั้นผมไม่ได้ตีเส้นนี้ไว้เนาะ ก็รอให้มันสุดก่อน เราก็กราฟมันก็จะเฉลยให้เราดูนะครับ พอทีเนี้ยถ้าเราตีเส้นตรงนี้ได้ เราจะรู้แล้วว่าเป้าหน้ามันพยายามที่จะยืนเหนือ ห้าร้อยแปดสิบ ก็คือ ถ้ามันมีการลงมาที่แถวนี้นะครับ แล้วมีการกลับตัวขึ้นแรงๆนะครับ แถว ห้าร้อยสี่สิบหก ก็เอาไม่อยู่นะครับ ก็น่าจะมีการขึ้นไปยืนเหนือ ห้าร้อยแปดสิบ ได้ก็ ห้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ก็หลังจากที่ทำลายไฮเดิมเสร็จก็จะมีการ หลุดหลุดเบรกออกมานะครับ ตามตามตามที่ผมคาดการไว้ถ้าหลุดเบรกใหญ่นี่ออกมาก็แถว หกร้อยสี่สิบหก นะครับ ไม่รู้ว่าเหรียญเนี้ยมันจะ retest เหมือนเหรียญอื่นๆหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เวลาที่มีทำ high ใหม่นะครับ มันจะขึ้นแบบพรวดๆเลยนะครับ เพราะว่ามันวาฬในไทยก็แน่นอนเหมือนกันนะครับ ดูจากการซื้อนะครับ ก็ถ้าไม่ถ้าไม่หลุดลงหลุดขึ้นมาแถว หกสี่หก ไม่ไม่ retest นะครับ ก็อาจจะไปต่อนะครับ ถามว่าเหรียญนี้ไปขนาดไหนนะครับ ถือยาวจะดีไหม ราคาเป้าแรกเป้าสองเป้าสามเป็นไงนะครับ ผมจะมองไว้สามเป้าสำหรับเหรียญเหรียญ KUB นะครับ เป็นเป้าใหญ่ๆ คือแบบก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับ ประมาณเดือนสองเดือนเนี้ยก็จะได้เห็นเพราะว่าช่วงนี้เป็นขาขึ้นนะครับ ยังไม่เป็นขาลงผมคิดว่าถ้าขึ้นไปสามเป้าใหญ่ น่าจะเป็นขาลงได้นะครับสำหรับเหรียญ KUB นะครับ